กินของขมชมเด็กสาวเล่าความหลังครับ กับเมนูนี้ครับซี่โครงหมูตุ๋นมะระครับ ตอนเด็กๆเนี่ยกินไม่ได้เลยนะครับขมขมแก่ตัวมาเนี่ยหวานจริงๆเลยครับ เริ่มนำมะระมาผ่าแล้วก็ขูดใยข้างในเนี่ยออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็การเลือกซื้อมะระนั้นนะครับ ให้เลือกที่เป็นสีเขียวอ่อนนะครับ ไม่ใช่สีเขียวเข้มนะครับ ก็จะลดความขมลงได้อีกต่างหากนะครับ คราวนี้ก็หั่นมะระออกเป็นท่อนๆเลยครับ เอาท่อนให้ใหญ่ๆหน่อยนะครับ แล้วเชฟก็นำลงไปใส่โบเลยครับ ใส่เกลือโรยลงไปครับ แล้วก็ขยำขยำเกลือให้คลุกเคล้าเข้ากับเนื้อมะระของเราให้หมดเลยครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ที่ทำให้ลดความขมของมะระลงได้นะครับ แต่ว่าความขมนั้นไม่หายไปหรอกครับ แล้วก็นำไปล้างน้ำออกครับ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าชอบขมขมจังเลยก็เต็มที่เลยครับ ไม่ต้องทำตามครับ ไปตั้งกระทะได้เลยครับ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนเลยครับ ในส่วนผสมทั้งหมดนั้นน่ะ เชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ น้ำเดือดขึ้นมาก็ใส่กระดูกหมูลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวกระดูกหมูไว้ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเลยครับ เมื่อมีฟองขึ้นมาก็หมั่นช้อนฟองหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะวนกลับไปลงไปข้างล่างทำให้น้ำเราดำได้นะครับ เติมซุปก้อนลงไป1ก้อนครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็น้ำตาลทรายอีกเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ชอบก็ตัดออกไปนะครับ น้ำตาลทรายตรงนี้ แล้วก็ตามด้วยเกลืออีกปลายช้อนเหมือนกันครับ ใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปนะครับ เพื่อให้สีสันเขามีความเข้มแล้วก็น่ากินขึ้นครับ ตามด้วยรากผักชีครับ แล้วก็กระเทียม เครื่องตุ๋นยาจีนทั้งหมดก็เทลงไปเลยครับ แล้วก็ใส่เห็ดหอมลงไปครับ ในส่วนของเห็ดหอมเชฟนำไปแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะครับ แล้วค่อยมาใส่ ต่อไปก็จะเป็นมะระของเราครับ เทลงไปเลยครับ ทุกอย่างที่ใส่ลงไปก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เชฟจะเริ่มปิดฝานะครับ แล้วก็เคี่ยวต่อไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเลยครับ เมื่อเปิดฝาออกมาทุกอย่างก็เปื่อยได้ที่หมดแล้วครับ รสชาติที่ออกมาจะมีความหวานความเค็ม แล้วก็ความขมอ่อนๆที่ได้จากมะระนะครับ ซี่โครงหมูของเราก็จะเปื่อยนุ่มกำลังดีเลยครับ คราวนี้ก็โรยผักชีซอยลงไปครับ เพิ่มกลิ่นหอมอีกนิดหนึ่ง เวลาตักเสิร์ฟขึ้นมาเนี่ยก็เหยาะพริกไทยลงไปอีกนะครับ จะเพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็เพิ่มรสชาติขึ้นไปอีกเยอะเลยครับ จะบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูโปรดอีกของเชฟอีกหนึ่งเมนูก็ไม่กล้าพูดนะครับ เดี๋ยวคนจะรู้ว่าเชฟแก่แล้วนะครับ <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่สามารถทำให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านทานซดกันโล่งๆคอเลยครับ ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะครับ ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ